ข้าวแลงเด้อบาดนี้พี่น้อง เท้าไก่ เท้าไก่มีจักนิ้ว หนึ่งสองสาม เท้าไก่สี่นิ้วมีสี่นิ้วนะเท้าไก่ ใส่หน่อไม้ส้ม นี่ล่ะแกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง แจ่วก็แจ่วพริกผงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ในถ้วยนี่ อืม กินอยู่ใต้หลอดไฟก็สิเหลี่ยมๆแหน่ ช่วงนี้ บ่ได้กินข้าวแต่วันจักเที่ยช่วงนี้ ค่ำไว อืมแซ่บ หน่อไม้ส้มมัน น้องเขาเฮ็ดไว้แต่พู้นล่ะพี่น้อง แซ่บดี ที่ว่าผมว่าหน่อไม้ส้มมันอยากตอนน้อยไปหน่อยหนึ่ง ผมมักตอนใหญ่ๆแหม โอ้เผ็ดอยู่เดะนี่ ตำเทิงพริกผงเทิงพริกดิบใส่นำกัน อืม สุดยอด บ่ทันหมดง่ายดอกหน่อไม้พี่น้องเหลือหลาย เฮ็ดไว้สองกระปุกพู้นแหม ก็สิแกงกินอยู่นี่ไปหา พู้นล่ะ หลังปีใหม่พู้นล่ะจั่งสิหมดเบิ่งทรง แม่นบ่บุล่ะ ฮอดปีใหม่นี่เอ้า แกงหว่างนี้ไปหาฮอดปีใหม่นี่ก็หมดพอดี เดี๋ยวสิไปหามาเฮ็ดไว้อีกอยู่พี่น้อง ไว้ท่าแกงกินจั่งซี้ล่ะ แกงใส่ไก่แล้วก็สิแกงใส่ปลาตั่วบัดนี้ อืม แซ่บ จ้ำแจ่ว อืม ยันยำถึงแต่หินนั่นล่ะเพราะว่า ไม่เข้า มีหินหลาย ต้องระวังเอา โอ้แซ่บ บ่ได้กินโดนเติบแล้วแกงหน่อไม้ส้มใส่ เท้าไก่ อ่า แกงไม้หมอบไงหนึ่งพุ่นเด้ บ่ทันหมดดอกมื้ออื่น อุ่นกินมื้ออื่นอีก อืม โอ้หยิบยากนะ โอ้ย จานไว้ทางนี้กันนะ เอ้อ อืม แซ่บคัก ผู้ใดเฮ็ดมาฮะ เจ้าของนี่แหละเฮ็ด อะไรที่ทำเองมันอร่อยอยู่แล้ว ถูกปากตัวเอง ใกล้สิหมดแล้วคราวเดียว กินหมดนี้มันสิไปตักมาเพิ่มอีกบ่ แซ่บเนาะ ก็สิล้างซั่น หน่อไม้ก็ส้มพอดี เท้าไก่ก็แซ่บ รสชาติก็เป๊ะ ยุงก็อยากหลายอยู่เดะ เฮานั่งกินข้าวนี่ก็มาลอยกัดเฮา อืม ว่า สุดถึก <coughs> หัวข่า ว่ามันหน่อไม้ส้ม หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้ว คือคันลุกไปเอามาเติมจ้ะ โอ้ยเหนียวอิ่มละ อื่นยังเติมไหม กินหลายๆกันนอนรับยากอยู่ ยันท้องอยู่เนี่ยกินหลายกันเลย พลิกไปพลิกมาท้องกับบ่บกเสีย อย่างอึ้งลึงอึ้งลึง ว้าอ่ะทำอย่างพี่น้อง